เป็นมะเร็งเม็ดเลือดขาวระยะที่ 4 พอมันเข้าระยะที่4เนี่ยมันจะแสดงอาการที่รุนแรงมากขึ้น
ครับ
ครับเช่นเราเดินไปไม่กี่ก้าวก็จะหมดแรงบ้านก็จะหมุนซึ่งเข้าสู่ขบวนการรักษาทางด้านการแพทย์
ครับ
ด้วยการให้คีโม
การเป็นมะเร็งเม็ดเลือดขาวในมุมของการแพทย์ถือว่ารักษายากไหมครับ
ยากต้องถ่ายเลือดต้องอยู่ที่ไขกระดูก
แต่ในมุมของครับ
ซึ่งเป็นส่วนที่ผลิตเซลล์
ครับ
ที่จะกลับไปเป็นเซลล์เม็ดเลือดขาวเซลล์เม็ดเลือดแดงแต่มันเป็นมะเร็งอยู่ตรงนั้น
หลังจากการผ่าตัดผ่านไปผมเป็นโรคเบาหวานแผลผ่าตัด 30-40 เข็มนั้นแผลไม่ยอมติดนะครับเลือดไหลออกตลอดเวลาทุกวันต้องเข้าห้องผ่าตัดอีกครั้งหนึ่งเพื่อตัดเนื้อที่เน่าทิ้งช่วงนี้เป็นช่วงที่เลวร้ายที่สุดทำไมมันแย่อย่างนี้นะครับช่วงนั้นเนี่ยอยู่ในช่วงให้คีโมแล้วก็อาการมันก็ไม่ได้ดีขึ้นนะครับไม่มีเรี่ยวไม่มีแรงก็มีการเลี้ยงรุ่นสมัยมัธยมเล่าให้เพื่อนฟังว่าเราป่วยนะไอ้ที่มาวันนี้เนี่ยก็จะได้มาเจอเพื่อนกันอีกสักครั้งหนึ่งนะมาล่ำลากันนะครับก็มีเพื่อนคนหนึ่งมาเล่าให้ฟังว่า ถ้าภูมิคุ้มกันเราแข็งแรงขึ้นเราจะต้องหายเราคิดว่ามันเป็นไปได้เริ่มทานเจ้านวัตกรรมตัวนี้จนกระทั่งวันตรวจเลือดคุณหมอก็บอกว่ามันลดน้อยลงจนไม่สามารถทำร้ายร่างกายเราได้อีกแต่ยังมีอยู่แต่หลังจากที่เราทานมันไปอีกระยะหนึ่งไปตรวจทางโลหิตวิทยาก็พบว่าไม่มีเซลล์มะเร็งอยู่ใน เลือดเราแล้วเพราะนั้นเราก็ถือว่าเป็นกำไรชีวิตเพราะนั้นชีวิตต่อไปนี้เนี่ยก็จะสนุกสนานรื่นเริงทำอะไรก็ได้ที่อยากทำที่เวลาที่เราส่งข่าวไปว่าเราดีขึ้นหรือไม่มีแล้วเนี่ยนะทุกคนก็แสดงความยินดีกันทั้งนั้นแหละครับ
ปัจจุบันการดูแลผู้ป่วยที่เป็นเนื้อร้ายเริ่มใช้วิธีการที่สร้างภูมิคุ้มกันในร่างกายขึ้นมาจัดการตลอดระยะเวลา 20-30 ปีที่ผ่านมา การใช้วิธีเคมีบำบัดและรังสีบำบัดสามารถจัดการกับเนื้อร้ายได้จริงแต่เพียงระยะสั้นแต่ในระหว่างที่จัดการก็ก่อให้เกิดผลข้างเคียงมากมายดังนั้นจึงต้องมีวิธีการใหม่ ปัจจุบันการใช้ภูมิคุ้มกันบำบัดในแพร่กระแสหลักเริ่มเกิดผลและก็มีการใช้ได้ในเนื้อร้ายบางชนิดแต่หลายๆชนิดก็ยังอยู่ในระหว่างการพัฒนา คณะนักวิจัย Operation BIM ซึ่งทำงานกับเม็ดเลือดขาวซึ่งดูแลภูมิคุ้มกันในร่างกายของเราอยู่แล้วก็มีสูตรสูตรหนึ่งซึ่งสามารถกระตุ้นภูมิคุ้มกันในร่างกายด้วยการกระตุ้นเม็ดเลือดขาว TH1 TH17 ในร่างกายแล้ว TH1 และ TH17 นั้นเพิ่มอานุภาพของ killer T cell หรือเซลล์ทีพิฆาตซึ่งมีหน้าที่ตามธรรมชาติอยู่แล้วไปให้ไปจัดการกับเซลล์ผิดปกติในร่างกายเม็ดเลือดขาวเซลล์ทีพิฆาตหรือ killer T cell ที่กระตุ้นขึ้นมานั้นจะจับเกาะติดกับเซลล์ที่เป็นเนื้อร้ายแล้วก็พ่นสารที่ย่อยสลายโปรตีน ไปสลายเซลล์เนื้อร้ายนั้นจนเป็นจุณนะครับเม็ดเลือดขาวเซลล์ทีพิฆาตที่ถูกกระตุ้นขึ้นมา จะไปทำลายเฉพาะเซลล์ที่เป็นเนื้อร้ายเท่านั้น จะไม่ไปทำงานหรือสลายเซลล์ปกติในร่างกายเลย จึงไม่มีผลข้างเคียงใด ๆ เลย